เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ครับเพื่อนสมาชิกครับ เด่นล่างครับ สูตรใหม่ฮานอยมาแล้วครับวันเสาร์ที่ 21 มีนาคม วันหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับ เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าเขาทำงานที่ทำงานเพื่อเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ขอให้อยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านเพื่อหมอครับ <laughs> เพื่อป้องกันโควิดร่วมกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ที่จำเป็นออกนอกบ้านก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ปกป้องตัวเองด้วยนะครับ ด้วยความรักและห่วงใยจาก KTV ครับ โอเคครับ ถ้าว่างก็มาดูสูตรดูคลิปดูดีกว่าครับ มาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามความสามารถนะครับ อย่าไปอะไรมากมายนะครับ ในการซื้อสลากโอเคนะครับ เราใช้หลัก 10 หลักหน่วยครับ 2 หลักบวก 1 4 1 คงที่ครับ สถิติเนี่ยผมใช้สถิติ 10 งวดนะครับ 10 งวดเลยนะครับ แต่ผมจะตัดมาแค่ 4 งวด เพราะว่าผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปทำการเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบลองดูครับ เปรียบเทียบกับสูตรกับตัวเลขเด่นประจำวันนะครับ ประจำวัน แล้วก็แผ่นเขียว แผ่นเขียวเมื่อวานนี้ก็คุยครั้งนึงครับ เมื่อวานเมื่อกี้นี้เด่นบนผมก็คุยไปแล้วนะครับ นี่แผ่นเขียวเมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์มันเข้ามาหลุดฮานอยฮานอยผมหลุดทั้งเด่นบนเด่นล่างครับ แผ่นเขียวก็หลุดแผ่นบนเด่นบนเด่นล่างนะครับ หลุดเหมือนกันหมด มันเข้ามา 8 วันแล้วนะครับ ผมก็บอกอยู่ว่ามันเมื่อไหร่มันจะหลุดนะ อยากดูว่ามันต้องหลุดนะใช่ไหมเพราะมัน 40 ตัวใน100ตัวมันต้องมีหลุดบ้างนะ มันเป็นไปไม่ได้นี่จะเข้ามา 8 9 วัน 10 วันพูดติดต่อกันเลยนะครับ ไม่มีหลุดเลยนะ ที่เราดูตั้งแต่วันพุธที่แล้วตั้งแต่เลข49จำได้ไหมครับ ผมจะย้ำเตือนตั้งแต่49เนี่ยนะครับ ตัวนี้จำได้เลยครับ มันพุธที่แล้วไล่มาเรื่อยๆ จนถึงเมื่อวานนี้วันศุกร์หลุดวันแรกนะครับสำหรับฮานอยนะฮะเด่นบนเด่นล่าง บนล่าง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แต่ไปเข้านอยวีที่นี่แต่นอยวีนะครับบางที4งวดนอยวี2นะครับบนล่างนอยธรรมดา2เป็น4เข้า3 4ก็มีเข้า4 4ก็มีนะครับ เข้าทุกตัวก็มีเข้า3ก็มีอย่างน้อยๆเข้า2นะครับ ผมจำได้เลยอย่างน้อยๆเข้า2เด่นล่างกับเด่น2ตัวล่างกับ2ตัวล่าง2ตัวล่าง2ตัวบนนอยวีอะไรเงี้ยมันจะเข้า2อย่างนะครับ อย่างน้อยนะครับ เมื่อวานนี้เข้านอยวีทั้งบนทั้งล่าง ก็ยังโอเคสำหรับวันศุกร์เดี๋ยวนี้เรามาดูวันเสาร์มองว่าทุกท่านคงมีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็เข้าไปที่ LINE นะครับ LINE กลุ่มเรา KTV Channel นะครับ พิมพ์นี่ครับไหนครับเห็นผมไม่ไหนล่ะ ย้ำเตือนอีกครั้งครับนี่ครับไลน์กรุ๊ปเข้าไปนะครับยินดีต้อนรับฟรีครับไม่เสียค่าบริการนะครับฟรีฟรีบางท่านก็เขียนมาเป็นห่วงว่าเอ๊ะมีค่าบริการอะไรไหมตอนแรกก็อยากได้เรานะพอเราเข้าไปเสียนู่นเสียนี่แล้วก็ไม่เห็นดูแลเลยไม่เหมือนเก่าอะไรเขาว่าแต่ของเราไม่ใช่ครับเราเปิดบริการสาธารณะครับดูแลสมาชิกร่วมกันนะครับดูแลด้วยกันเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนรวมนะครับดูแลร่วมกันนะครับสนทนา นะครับประเภทเดียวกันนะครับได้เปลี่ยนข้อคิดเห็นที่สำคัญสนุกสนานไปในชีวิตนะครับสลากไทยลาวฮานอย KTV Channel KTV CHANNEL นะครับเข้าไปได้นะครับ ก็ในทุกอย่างนะครับ ในเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะครับให้เราคุยกัน โอเคครับตรงนี้ผมก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ให้นะครับถ้าท่านไม่มีก็เข้าไปในไลน์กลุ่ม โอเคครับเรามาดูสูตรเด่นล่างก่อนนะครับเราใช้หลัก10กับหลักหน่วยบวก1 4เป็นคงที่2 2เป็น4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10ใช้เลข0วันนี้ครับบวก0 3 0เข้า10ล่างโอเคครับหมดแรก เลขนี้เป็นเลขดับไปนะครับมีทั้งเด่นและดับนะครับอย่าลืมนะครับไม่ชอบตัวไหนในนี้ต้องมีดับแน่ๆนะครับมันไม่มี3ตัวหรอกเพราะมัน2ตัวล่าง นะฮะ2ตัวล่างไงมันก็ต้องมีเลขดับนะครับ ลองดูครับ6บวก7เป็น13บวก1เป็น14เลข4 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 4 8 9ออก7 9ครับ9เข้าหน่วยล่างโอเคครับ ต่อไปครับ8บวก9เป็น17บวก1เป็น18เลข8เลข2เลข3วันนี้ออก7 2ครับ7 2 2เข้าหน่วยล่างโอเคครับ3งวดผ่านไปแล้วครับนี่ครับหน่วยล่าง เข้ามาอย่างละ1อย่างละ1ครับนานๆทีสัก5-6งวดสูตรนี้อาจจะมีเข้ามา2ตัวล่างนะครับครบ ก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้หลุดก็ 3-4 งวดหลุดอาจจะหลุดงวดงวด2งวดนี่แหละครับแต่ก็ไม่เกินนั้นก็เข้ามาอีกทีตามประสบการณ์เป็นปีๆที่ทำมา7บวก4 11บวก1เป็น12และเลข2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 2 6 7ครับ ออก6 8 6เข้าตำแหน่ง10ล่างนะครับแล้วก็เป็นงวดที่จะถึง21มีนาวันเสาร์นี้ครับ3บวก6เป็น9บวก1เป็น10ใช้เลข0 0บวก4เป็น4 4บวก1เป็น5รอผลครับเมื่อวานนี้8มาแรงครับ แซงทางโค้งตอนนี้เราได้0 4 4 0 0 5 5 0 4 5 5 4อันนี้คือที่มีสูตรรองรับนะครับ ชุดแรกไปก่อน ชุดหลังทีนี้7 8 0 4 1เอาละครับมีตัวไหนตรงกันเลข0ตรงกัน1ตัว อีกแล้วครับจะเลือกเลข0ดีไหมกับเลข4โอ้ขอโทษครับ เลข4ด้วย งั้นถ้าเอา0กับ4นะครับเป็นหลัก ก็วง2วงนี้เรียบร้อยแล้ว2วงนะครับ ผมก็จะ0 4ไปเทียบกับสูตรใส่แผ่นเขียวนะครับที่มี0กับ4เกี่ยวข้องแต่ตรงนี้ผมก็จะลองมาดูนะครับว่าถ้าเกิดจัดชุดตรงนี้มันจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ0 1 08 07 41 48 47 เท่านี้ครับแค่นี้เก่ง6ชุดนะครับ ถ้าเป็นรายวันนะครับวันศุกร์เป็นวันเสาร์ขอโทษครับอีกแล้วครับ วันเสาร์รายวันอาจจะสกปรกนิดนึงเปื้อนๆนิดนึงนะครับ01 08 07 41 48 47นะครับตามนี้อันนี้คือเป็นประกอบกับวันเสาร์แต่ถ้าแผ่นเขียวเอา0กับ4เป็นตัวตั้งนะครับผมจะมาทำตรงนี้ให้ ถ้าตัวไหนมันชนกันเราก็เลือกตัวนั้นครับเอาแค่นั้นแหละครับ ตรงๆนะครับจาก100ชุด วันเสาร์ผมมาดูตารางแล้ววันเสาร์นะครับว่าเลข0 01 09 04 08อันไหนที่มี0เกี่ยวข้องผมดูแล้วนะครับไม่มีครับมีแค่นี้ครับ เอาละครับมี2050ขอโทษครับ2050 80 2050 80นี่นะครับ50ชนกันครับ5005นะครับ04ชนกันครับ01ชนกันเอาละครับแผ่นเขียวเรามี3ตัว สำหรับเลข1นะครับที่เกี่ยวข้อง8008นี่คือแผ่นเขียวแผ่นเขียวเป็นหลักเลยครับ ตั้งลำที่เลข4ครับทีนี้41 42 44 47อันไหนมี4เกี่ยวข้องครับ04มีเท่านี้ครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยครับ04นี่ครับตัวนี้ ชนกัน0440โอเคนะครับ04ชนกันเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือแผ่นเขียว แผ่นเขียวก็จะมีแค่3ชุดครับเพราะ04ตัวนี้กับตัวนี้มันชนกัน1 2 3 4 4ชุดครับ1 2 3 4 4ชุด4ชุดหลักนะครับตัวรองก็จะเป็นตามนี้ที่ท่านได้เห็นนี่คือแผ่นเขียว สำหรับชุดเลขล่างก็เรียบร้อยครับฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เดี๋ยวจะทิ้งภาพนิ่งไว้ตรงนี้ดีกว่าไหมครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปในไลน์กลุ่มได้นะครับเดี๋ยวทิ้งภาพนิ่งไว้สัก1 นาทีครับท่านจะได้จดไว้นะครับ อธิบายครั้งนะครับตรงนี้เป็นสูตรรองรับทางขวามือด้านล่างนี่ครับ0 4 4 0 0 5 5 0 4 5 5 4นะครับ0 4 4 0 0 5 5 0นะครับแล้วก็4 5 5 4ทางซ้ายมือตัวนี้จะเป็นตัวที่เด่นเลขเด่นประจำวันนะครับวันเสาร์0 1 0 8 0 7 4 1 4 8 4 7เอา0กับ4เป็นหลักนะครับ จะไปออก5นะ <laughs> โอเคครับส่วนตัวนี้เป็นแผ่นเขียวครับ0 1 0 9 0 4 0 8 2 0 5 0 8 0ที่เกี่ยวข้องกับ0อันนี้เกี่ยวข้องกับ4จะมี4 1 4 2 4 4 4 7 4 0 4ดูตัวเลขเหล่านี้มาชนกันแล้วจะมี0 4 01 5080 โอเคนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ Line ID นะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ